สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าคุณครูกำลังทำอะไรอยู่ อ่าคุณครูกำลังเล่นของเล่นอยู่นั่นเอง วันนี้คุณครูจะมาเป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นย่างปลาหมึกย่าง ไก่ย่างแล้วก็ไข่ย่างด้วยค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้หน่วยของเล่นของใช้นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว วันนี้คุณครูมีคำคล้องจองของเล่นของใช้ มาให้เด็กๆได้ท่องกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปท่องคำคล้องจองของเล่นของใช้กันเลยนะคะ ไปเลย คำคล้องจองของเล่นของใช้ ของเล่นของใช้ อย่าให้เกะกะ อย่าได้ลดละ มองแล้วน่าดู หนูจ๋าเร็วไว มาช่วยคุณครู เก็บของใส่ตู้ ไม่รกรุงรัง เรามารู้จักความหมายของของเล่นกันนะคะเด็กๆ ของเล่นคือสิ่งของต่างๆที่เรานำมาเล่นได้ ทำให้เราเกิดความสนุกสนาน เพลิดเพลิน และมีความสุข ของเล่น ทำจากวัสดุที่แตกต่างกัน เพื่อให้เหมาะกับอายุผู้เล่น ได้แก่ ผ้า ไม้ แก้ว ยาง หรือพลาสติก มีรูปร่างที่แตกต่างกันไปนะคะเด็กๆ ของเล่นได้แก่ ตุ๊กตา ลูกบอล รถของเล่น บล็อกไม้ จิ๊กซอว์ และมีของเล่นอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆเล่นของเล่นเสร็จแล้ว เด็กๆก็ควรนำของเล่นไปเก็บไว้ที่เดิมนะคะ ของเล่นให้ประโยชน์อะไรบ้าง หนึ่ง ทำให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน สอง ทำให้เกิดการเรียนรู้จินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ สาม ได้พัฒนาร่างกายในส่วนของกล้ามเนื้อต่างๆนะคะเด็กๆ อันตรายจากของเล่น ของเล่นที่เด็กๆควรระมัดระวังคือลูกปัดชิ้นเล็กๆ หรือตัวต่อชิ้นเล็กๆนะคะเด็กๆ ไม่ควรนำเข้าปาก เข้าจมูก หรือว่าเข้ารูหูนะคะเด็กๆ จะเป็นอันตรายได้ค่ะ ของเล่นที่มีความแหลมคม หรือปืนอัดลมอาจจะทำให้เด็กๆเกิดบาดแผลได้นะคะ ถ้าเด็กๆเล่นไม่ถูกวิธี ก็อาจจะทำให้ผู้อื่นเจ็บตัว เพราะของเล่นที่เราเล่นก็ได้นะคะเด็กๆ ต้องระมัดระวังนะคะ เรามารู้จักความหมายของของใช้กันบ้างนะคะเด็กๆ ของใช้คือสิ่งของต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ทำให้เราได้รับความสะดวกสบาย ของใช้แบ่งออกเป็นสองประเภท คือของใช้ส่วนตัว และของใช้ส่วนรวมค่ะเด็กๆ ของใช้ส่วนตัวที่เราไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่นนะคะเด็กๆ ได้แก่แก้วน้ำ กระเป๋า แปรงสีฟัน ผ้าเอี้ยม รองเท้า ผ้าเช็ดหน้า และที่นอนค่ะเด็กๆ ของใช้ส่วนรวม ของใช้ส่วนรวม เราจะแบ่งเพื่อนๆใช้ด้วยนะคะเด็กๆ แป้ง ดินสอ ยางลบ สมุด กรรไกร สีเทียน โต๊ะเรียนค่ะเด็กๆ แล้วก็ยังมีของใช้อื่นๆในห้องเราอีกมากมายเลยนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆใช้เสร็จแล้ว เด็กๆก็ต้องนำของใช้ที่เด็กๆนำออกมาใช้ เด็กๆก็เอากลับไปเก็บไว้ที่เดิมนะคะเด็กๆ ของใช้ให้ประโยชน์อะไรบ้าง ให้ความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะเด็กๆ อันตรายจากของใช้ มีด กรรไกร เป็นของใช้มีคม เด็กๆควรมีผู้ใหญ่อยู่ข้างๆ คอยให้คำแนะนำในการใช้นะคะเด็กๆ ถ้าไม่จำเป็น เด็กๆก็ไม่ควรนำมาใช้นะคะ เพราะว่ามีดกับกรรไกรเนี่ยคมมากเลยนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆใช้ไม่ถูกวิธี ก็อาจจะทำให้เด็กๆมีอันตรายได้ หรืออาจทำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายจากมีดจากกรรไกรได้นะคะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หน่วยของเล่นของใช้ เด็กๆได้รู้จักของเล่นของใช้มากมายเลยใช่ไหมคะอ่าเมื่อเด็กๆเล่นของเล่นเสร็จแล้ว เด็กๆก็ควรนำไปเก็บไว้ที่เดิม ไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่บอกนะคะ ของใช้ เด็กๆก็ต้องใช้อย่างระมัดระวัง ของมีคม เด็กๆก็ไม่ควรไปใช้นะคะ ถ้าจำเป็นจะต้องใช้จริงๆ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกับคุณครูได้ใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ และเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะเด็กๆ